มาสปื๊ดสปาร์กันหน่อยเร็ว มาเร็วมายามัวช้าบังอาจ ให้มันสปืดสปาร์กันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอย มา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าดปลุกชีวิตเอาให้มันสนุก
สวัสดีค่ะ
เข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น
ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา จืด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  จืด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  จืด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 สปืดสปาจิจาดกันหน่อยเร็ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเราได้เวลาเฮลหรือยัง
เลี้ยวไม่ทันเขา
มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปืดสปาจิจาดกันสิจ้าดูแม่อย่าเก่งปากลูก
มาเร็วพลัน
ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สั่งสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมและปล่อยใจให้สปืดสปาด สายเอกมโนสายโทผลลัพธ์ค่ะ สอนบ้านๆแต่ผลลัพธ์อภินิหารค่ะอีจวง สวัสดีเอลซ่าซูซี่ลีมกโชสวัสดีเท่าทารกทุกคน สวัสดีค่ะ สร้อยสวยเหรอลูกสร้อยหินมงคลค่ะ แม่เป็นคนบ้าพลังงานลูก
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อสปาที่จาดกันหน่อยแล้ว
บ้าแล้วรวยค่ะ
เฮลกันแล้วที่เรา
เสียใจด้วยคนมีสติยังอยู่ที่เดิมหนี้สินรุงรัง เนาะเหลือใจ เมื่อวานใครไม่ส่งการบ้านอาจจะเปิดไม่ได้ ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมและปล่อยใจให้สปืดสปาดได้ไหมล่ะสปืดสปาด ดูครูสิตาผลลัพธ์มันก็จะมากๆหน่อยเนาะ ดูครูสิตาผลลัพธ์มันก็จะอภินิหารอภินิหารหน่อยเนาะ ดูครูสิตาเนี่ยมันก็จะสอนแบบง่ายๆทำไมง่ายขนาดนั้นเออก็กูสำเร็จง่าย
ปาที่จาดกันหน่อยแล้ว
ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเราดูแม่อย่าเก่งปากลูก
เลี้ยวไม่ทันเขา
เดี๋ยวค่อยทัก
เปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน สปาสปาสิจ้า
มโนจนได้คฤหาสน์ของตัวเอง
สิคันลุกขึ้นมาเร็วค่ะ
จากอยู่ห้องเช่านะคะสี่เหลี่ยมเล็กๆเหมือนโลงศพสี่โรงเรียงกัน
ใจใจเธอยังสู้ไป
ปล่อยใจให้สปืดสปาดสะใจตัวเองจังเลย โอ้โห รีบจังเลยอะ เพลงยังไม่จบเลยอะ พิชิตความฝัน ใครช้านะคะบอกเลยว่าไปช่องอื่นลูกนะคะหนูไม่เหมาะกับการอยู่ช่องเดียวกับแม่นะคะของแม่เนี่ย มันจะอภิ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 นิหารนิดนึง ผลลัพธ์มันจะเร็วๆนิดนึงลูกศิษย์ฟังโปรแกรมการเงินฟรีที่ดิฉันสอนฟรีที่หน้า เฟซบุ๊ก พัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลสามวันขายที่ได้ บางคนเงินเข้าเจ็ดหลักไม่ต้องเชื่อเนาะสอนฟรี สักยันต์มากี่หนแล้วล่ะเปลี่ยนเบอร์โทรมากี่รอบเปลี่ยนชื่อมาเท่าไหร่ล่ะรอดยัง
อย่างนี้ จ้า
ยังตั้งใจฟังค่ะจากคนติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทอยู่ห้องเช่าพร้อมหนี้สินสิบล้านสามเดือนปลดหนี้สิบล้านห้าเดือนซื้อบ้านเงินสดเขาทำจังใด
แต่นี่นี่มันใช่เลย กลาง ไว้นะ ก็ไม่เคยไป
ทำจังใดเนาะ
ไหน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 
รอ
รู้แล้วรู้ให้จริงอะวิ่งต้องวิ่งให้เก่งถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอย
ขอเรียกองค์ก่อนค่ะ
สำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆ
ดูแม่ไปเดี๋ยวก็ย้อนมาเดี๋ยวก็ออกไปดูคนอื่นโอ้ยอีวินผัดทำผลลัพธ์
จ้าจะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมา
ได้ไปกี่ไม้แล้วล่ะลูก
ทันว่ายน้ำได้เก่งเหมือนปลา
ได้ไปกี่ผลลัพธ์แล้วล่ะลูก
ดังนกบิน
เรียนแปดร้อยครู
ถีบตกยาและเที่ยวแบบถีบตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญ
เห็นแล้ว
ไม่ทันทำกินอยู่ขวางหูขวางตาไม่
กูอยากจะแบนมึงออกจากเฟซบุ๊กกูเหลือเกิน
จะถีบให้ตกจานบินให้ลอยไปไกลแสนไกล
ไอ้ที่เร็วไม่ชอบ
รู้ตอ
ไปดูที่ชอบที่ชอบนะลูกแม่เลือกคนดูลูก มันก็จะมันๆนิดนึงนะอย่าโมโหแม่เบิกบานก่อนอย่าเห็นคนอื่นมีความสุขแล้วมึงทุกข์เป็นโรคอะไรอีลำเจียก นั่นไงสาเหตุที่อมทุกข์ทั้งปีทั้งชาติอมอยู่นั่นแหละคายได้ละ
วิ่งเก่งเหมือนดังนกอย่างนี้สิใช่เลยจ้า ว่ายน้ำ
อย่าถามว่าลูกครูสิตาสร้างใครมาสำเร็จบ้างลูกศิษย์นะคะจากคนโคตรจนขึ้นมามีระดับร้อยล้านเยอะมากจะชนกันตายเกินสามร้อยคน
บินก็
คนที่มีเงินล้านโอ้ยนับไม่ถ้วนเป็นพันๆเป็นหมื่นๆคน
รู้แล้วรู้ให้จริง
ไม่ต้องเชื่อเพราะว่าสอนฟรี
ถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนัก
เพราะอดีตโคตรจนไง
ถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำ
หนึ่งเดือนแรกมีหลักล้านเลยสามเดือนปลดหนี้สิบล้านมึงไม่เรียนกับคนแบบนี้แล้วมึงจะเรียนกับใครอะอีสมเส
ยานแม่มาแล้วจ้า จะพาไปดาวอังคาร
เหตุผลเยอะจังเลยมันต้องมีหนึ่งสองสามสี่หรือเปล่าไปที่อื่นเลย
ตามโลกเขาให้ทันว่ายน้ำได้เก่ง
เหตุผลเยอะมากี่ปีแล้วยังอยู่ที่เดิมล่ะสมคิด
ท่าดังนกบิน
คิดตลอดเลยไม่ทำสักที
ถีบตกยานและเกี่ยวแม่ถีบตกยาน
ครูแปดสอนแหกค่ายลูก
ชักช้าไม่ทันทำกินอยู่ขวางหูขวางตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะถีบให้ตกใจ
แม่ไม่ทักหนูสักทีมึงเป็นไรขาดแคลนเหรอ
ถีบตกยานและเกี่ยวแม่ถีบตกยาน
มันไม่เกี่ยวกับการทักมันเกี่ยวกับเรียนแล้วทำไหม
ช้าไม่ทัน
ทักไปมึงคงไม่รวยขึ้นหรอกถ้าทักแล้วมึงยังนอนลำเค็ญทางความคิดอยู่ที่เดิมอะ
จะถีบให้ตกจานบินให้ลอยไปไกลแสนไกล ไปอยู่ที่ดาวพลู
ไปอยู่ที่ดาวพลูโตลูก เห็นแล้วเหลือใจเหลือเกิน บางคนรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎระดับโลกที่คนระดับโลกก็รู้ก่อนครูสิตา ทำไมยังอยู่ที่เดิมล่ะฮะสมคิด ทำไมยังอยู่สมที่เดิมล่ะเอลซ่าซูซี่ เยอะอะเราอะเยอะเยอะทุกสิ่งนะคะเยอะไว้ก่อนแม่สอนไหมกูไม่ได้สอนนะคะเออเยอะนะคะมากมายเหลือเกินพังภูวันหนึ่งเรียนแปดร้อยครูมึงไม่ต้องทำอะไรแล้วลูกเรียนอย่างเดียวอีช่างเรียนแต่อีไม่ช่างทำงงมากเลยลำยออาจูงงแทงใจจริงๆอ่ะหรือนั่งขี้งงจริงๆนะอาจูเลี้ยงเยอะไปหมดอ่ะเลี้ยงทั้งวันเลี้ยงทั้งคืนอ่ะหรือไม่ทำสักทีหรือดูอย่างเดียวหรือส่องอย่างเดียวหรือเผือกอย่างเดียวแล้วชีวิตหรือจะเป็นอย่างไรอ่ะหรืออยู่ครึ่งบวกทั้งวันแต่เห็นอีนะลุกขึ้นจากเตียงนะอีก็รู้ไลฟ์สดครูสิตานะ แล้วถัดไปอีกชั่วโมงอีก็ดูไลฟ์สดคนนั้นคนนี้จนมืดแล้วอีก็ยังดูไลฟ์สดอยู่เห็นอีตั้งใจเรียนมากเลยแต่ว่าทำไม จีนผสมใต้แล้วกูแต่ทำไมอียังอยู่ที่เดิมมือมึงไม่ทำ เรียนเยอะในหัวเนี้ยความรู้ทั่วหัวเอาตัวไม่รอด เรียนแล้วก็จอดเรียนแล้วก็จอดเรียนแล้วก็จอดรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาก่อนครูสิตาเองสักยันต์เปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยนเลขศาสตร์ของขันตะกรุดตะกรุดมีหมดรวยยัง ยังเลยแม่ <laughs> เข้ามาโลกถูกช่องเลยนะคะผู้หญิงคนนี้นะคะแหกดวงมานะคะจากนะคะต้องบอกว่าแบบนี้ดูดวงมาเยอะมากหมอดูเก้าสิบแปดคนบอกดิฉันว่ามึงเกิดมาใช้กรรมนะชาตินี้มึงคงไม่รวยหรอกใครรำคาญหูบล็อกเลยนะเพราะว่าดิฉันก็ไม่ไม่ไม่อยาก coaching คนที่แบบขี้รำคาญขี้หงุดหงิดเนาะ หงุดหงิดขี้มิโกะค่ะน่ารำคาญนะคะ <laughs> นะคะเราขอบวกแล้วมีละลา มีความสุขอยู่บ้านเราแรดอยู่บ้านไม่ได้ร่านไปที่อื่นนะคะสวยอยู่บ้านเฉยๆนะคะ <laughs> สวยแล้วก็สอนงานอยู่บ้านค่ะนอนนอนนั่นคือความสุขนะคะวันนี้นะเรียนมาเยอะเรียนมามากมายแต่ไม่ทำก็มีค่าเท่ากับศูนย์รู้แล้วไม่ทำมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะรู้แล้วทำมีค่าทันทีรู้แล้ว แต่รู้จักคนไม่สำเร็จก็ไม่สำเร็จอะค่ะนะคะครูสิตาปลดหนี้สิบล้านจากกฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า Law of Universe มาใหม่ไป search ลูก Google เนาะสะกดเอา Law of Universe แม่จบแค่ม หก โอเคนะกฎระดับโลกที่ T. Harv Eker Oprah Winfrey Tony Robbins Abraham Hicks นะคะ Rhonda Byrne สองพี่น้องตระกูลไลท์เอดิสันอัลเบิร์ตไอน์สไตน์รู้ โอเคและเป็นราชินีกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคนแรกของโลกค่ะ ไม่มีใครเคยสอนคุณสอนแปลกแหกค่ายเข้าถึงกลืนถึงสมองถึง cerebrum ทุกรอยหยักเท่าดิฉันนะคะเพราะดิฉันเป็นสายปฏิบัติไม่ต้องเรียนทฤษฎีคนอื่นให้วุ่นวายแค่รู้ว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมีอะไรตื่นรู้ครับเพราะลงมือทำมากพอ เพราะลงมือทำมากพอค่ะก็เลยเปลี่ยนชีวิตเร็วหลายคนดูเยอะมาก รู้แต่ว่าดีแต่เอามาแปลกับการทำงานไม่ได้เลย เขาเรียกว่ารู้จักแต่ไม่รู้จริงค่ะ ดังนั้นสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงคุณค่ะคือการที่คุณจะต้องดูค่ะว่าคุณอยากมีผลลัพธ์เหมือนคุณที่คนที่คุณดูหรือเปล่าคนที่ประสบความสำเร็จห้าปีร้อยล้านคุณต้องการมีห้าปีร้อยล้านก็ตั้งใจดูเขาตั้งใจทำคุณอยากเป็นนักกอล์ฟเก่งๆแต่คุณไปเรียนกับคนตีเทนนิสเก่งคุณจะเรียนกอล์ฟเก่งได้อย่างไร คุณอยากเป็นเศรษฐีคุณเรียนกับคนที่ไม่เคยเป็นเศรษฐีคุณไปเชื่อคนไม่เคยเป็นเศรษฐีจริงๆแล้วคุณจะเป็นเศรษฐีได้อย่างไร ครูเองเป็นคนยากจนมาก่อนยอมรับอย่างเนื้อแท้ค่ะชาติตระกูลเกิดในชาติตระกูลที่ค่อนข้างจนถึงจนที่สุดสลัมนะคะสลัมนามากนะคะชาติตระกูลที่โคตรจนมากกางเกงในไม่มีจะใส่น้ำปลาไม่มีจะกินในอดีตค่ะทะเบียนบ้านมีอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบคนนะคะดิฉันเป็นชื่อเกือบท้ายๆของตระกูล ไม่เคยมีบ้านของตัวเองตั้งแต่เล็กจนโตค่ะปัจจุบันนะคะรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะสามเดือนปลดหนี้สิบล้านห้าเดือนซื้อบ้านเงินสดหกเดือนซื้อบ้านเงินสดหลังที่สองนะคะเดือนที่สี่นี้ปลดหนี้ให้แม่เป็นล้านนะคะเจ็ดเดือนนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านสอนให้คุณฟรีค่ะ ไม่รู้ร้อยล้านสำหรับคุณรวยหรือเปล่าแต่สำหรับครูสิตาก็เกินฝันนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเพราะเราเจอกฎวิทยาศาสตร์และเราลงมือทำครูนะคะรู้ว่าเฮ้ยกฎนี้คือกฎระดับโลกกฎระดับโลกก่อนหน้านี้รู้แต่เราไม่รู้คีย์แค่คำว่าความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆเรื่องเนี้ยเราไม่รู้นะคะ เอาใหม่นะคีย์สำคัญนะคะก่อนที่จะไปเรื่องของการให้เราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราคือคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆสองคือความรู้สึกมาก่อนเดี๋ยวความจริงตามมาสามอารมณ์คืออนาคต ครูรู้แค่นี้และครูไปศึกษาเรื่องกฎจักรวาลกฎกฎแรงดึงดูดว่ามันมีทั้งหมดสิบห้ากฎแค่นี้ครูตื่นรู้กฎจักรวาลอย่างรุนแรงค่ะครูเปิดคอร์สให้จักรวาลทำงานให้ลูกศิษย์ไปเรียนคอร์สนี้ประสบความสำเร็จเป็นร้อยล้านเยอะมาก ทำไมครูจึงประสบความสำเร็จเพราะครูเรียนแล้วทำถ้าอันนี้ไม่ใช่ครูรีบเลี้ยวกลับแล้วทำใหม่ทันทีครูจึงเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเราจนอยู่ตอนนี้เหมือนที่ครูเป็นในอดีตค่ะคุณจะต้องใช้ความคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆเพราะตอนที่เราอยู่ในภาวะแบบนั้นตอนที่ครูอยู่ในห้องเช่าครูก็คิดมากเรื่องลบๆค่ะ ครูไม่เคยมีความสุขและสนุกเลยและไม่เคยมีความมันในชีวิตมีแต่ความเครียดจะตายหาเครียดจะตายหากูจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้ครูเลิกหมดค่ะครูก็เลยไปคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้โคตรๆนะคะมันใช้ชีวิตให้สนุกกิ๊กกักไม่สนใจปิดหูหมาเปิดตาอินทรีใครจะด่ากูเรื่องของมึงใครจะว่ามึงกูเรื่องของมึง กูต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวกูสิ่งที่สองค่ะนะคะในการที่ครูเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะนอกจากการคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆแล้วความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลัง ครูยังอยู่ห้องเช่าเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกครูครูรู้สึกครูอยู่บ้านแบบเนี้ยบ้านแบบเนี้ยอันนี้ยังไม่เสร็จนะนะบ้านที่แบบห้องนอนใหญ่ๆแบบเนี้ย ห้องนอนใหญ่ๆแบบเนี้ยเออเรามีมีจินตนาการมาตั้งแต่ ตอนที่เรารู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูไปซื้อหนังสือนะคะหลังจากที่ครู กู้เงินคนอื่นเข้ามา เจ็ดพัน ไปประมูลเครื่องสำอางนะคะผ่านไปประมาณ สี่ห้า วันครูเจียดเงินไปซื้อหนังสือห้าร้อยบาทซึ่งจริงๆต้องเอามาใช้หนี้ หนังสือบ้านค่ะมาแปะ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 ความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังครูรู้สึกในหัวครูมันเป็นภาพยนตร์แห่ง ความเป็นไปได้ในหัวครูปกติครูจะจินตนาการว่าเจ้าหนี้จะมาเคาะประตูครูตอนกี่โมงมึงจะมาฆ่าลูกกูไหมมึงจะข่มขืนกูยังไงบ้ามากน่ากลัวมากเป็นอเวจีทางด้านจินตนาการมากมาเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเขาบอกให้ความรู้สึกมาก่อนความจริงตามมาครูจึงจินตนาการสิ่งที่ครูปรารถนาค่ะบ้านรถทุกอย่างในชีวิตครูค่ะด้วยความรู้สึกว่าเราได้รับมันเรียบร้อยแล้ว อืม ทันไหม ทันไหมลูก พิมพ์มานะหนูจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเร็วๆนะคะคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังสิ่งที่สามที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคือครู รู้ว่าอารมณ์คืออนาคตค่ะถ้าเราอารมณ์ดีชีวิตเราจะโคตรดี ถ้าเราอารมณ์โคตรดีชีวิตเราจะโคตรโคตรโคตรดีถ้าเราอารมณ์ลบชีวิตเราจะติดลบค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอารมณ์ลบหงุดหงิดหัวเสียอารมณ์ลบทั้งหมดมึงเข้าใจคำว่าอารมณ์ลบทั้งหมดไหมอีจวง อารมณ์ลบทั้งหมดคืออนาคตลบๆของมึงอารมณ์บวกทั้งหมดคืออนาคตบวกๆของมึงอยากมีอนาคตโคตรบวกต้องอารมณ์โคตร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 ดี จึงจะมีชีวิตที่โคตรโคตรโคตรยกกำลังโคตรโคตรโคตรดี ก็เลยควบคุมอารมณ์ตัวเองค่ะเพราะเราไม่มีเงินทุนเริ่มต้นค่ะ ครูแค่รู้สึกว่าสิ่งที่สามข้อที่ครูพูดมาไม่ว่าจะเป็นคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้โคตรโคตรความรู้สึกมาก่อนความจริงตามมาหรืออารมณ์คืออนาคตแม่งไม่ได้ใช้เงินทุนเยอะมันใช้แค่ความรู้สึกของกูและความรู้สึกของกูคือสมองของกูและกูคือเจ้านายตัวกูเองกูทำได้ โอเคไหมสามคีย์นี้เปลี่ยนชีวิตตลอดกาลรู้จักครูสิตายี่สิบสี่ชั่วโมงคุณเอาไปทำสามคีย์นี้ชีวิตพลิกเลยค่ะ เพราะครูเปลี่ยนชีวิตตั้งแต่วันแรกครูจะสอนทางอ้อมเราทำไมและนี่คือจิตของผู้ให้ค่ะมันจะสร้างผลลัพธ์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณค่ะหลายคนค่ะ ให้ไม่เป็น ให้ในที่นี้ไม่ได้ให้ยืมเงินค่ะให้ในที่นี้คือการให้ด้วยหัวใจการที่คุณแชร์คลิปดีๆทำให้คนตื่นรู้คุณกลับไม่กล้าให้แต่เวลาแชร์เรื่องราวลบๆระวังนะพ่อแท้ๆข่มขืนลูกคุณแชร์คุณไม่รู้เลยว่าคุณกำลังสร้างบาปบริสุทธิ์ การให้ด้านดีจะส่งผลกับชีวิตคุณ การให้ด้านลบจะส่งผลกับชีวิตคุณเช่นกัน การให้ด้านดีจะส่งผลนะบวกบวกกับชีวิตคุณ การให้ด้านลบจะส่งผลลบๆกับชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณกำลังให้อะไรกับใครอยู่ขณะนี้ มันกำลังมีผลกับชีวิตคุณค่ะ ไม่ว่าคุณกำลังให้อะไรใครอยู่ตอนนี้ มันส่งผลต่อชีวิตคุณค่ะ ถ้าคุณกำลังคุยกับเขาว่าอีนั่นมันโกงมึง คุณกำลังเอาเรื่องลบไปบอกใคร คุณกำลังชิบหายหายนะทางความคิดคุณ ถ้าคนคนนั้นตัดใจเป็นและปัดลบออก คนคนนั้นรอดคุณคือคนที่ร่วงค่ะ เรื่องลบทุกอย่างแก้ไขได้ คุณต้องวางเฉยและไม่รู้สึกเดือดร้อนค่ะ คุณต้องรู้สึกว่าโอเคเข้าใจ เดี๋ยวให้คนอื่นแก้ไขแทน ถ้ามันเป็นเรื่องที่เราต้องแก้ไขจริงๆ เราก็แก้ไขได้ด้วยใจ เพิกเฉยไม่ได้รู้สึกทำไมต้องทำกับกูแบบนี้ กูซวยแล้ว no หลายคนเป็นแบบนี้ค่ะ แชร์ข่าวลบๆ แล้วคิดว่าชีวิตจะดี กูแชร์ให้เขาเป็นบุญ อุ้ยน่าสงสารจังเลย คลื่นแห่งความสงสารเป็นคลื่นแห่งพลังงานที่ดึงดูดไม่ได้เช่นกัน เวลาที่คุณสงสารใครคุณสังเกตไหม คุณจะกลายเป็นคนที่น่าสงสารมาก คุณช่วยคนอื่นมาเยอะแยะ แต่ผลสุดท้ายคุณก็กลายเป็นคนที่น่าสงสารมาก เพราะอะไร เพราะในหัวคุณมีประจุไฟฟ้าที่เรียกว่า neuron axon มันจะจับกัน เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยคลื่นสงสาร มันคือพลังงานลบๆ มันก็จะไปจับลบด้วยกัน มันเลยทำให้คุณเป็นคนที่มีชีวิตน่าสงสารค่ะ ถ้าคุณไปสงสารเพื่อนคุณที่ผัวเขานอกใจ คุณสงสารไปเรื่อยๆค่ะ ผัวคุณจะนอกใจแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่น่าสงสารเหมือนกัน เพราะในหัวของคุณมันจับโครงข่ายค่ะ ประจุไฟฟ้าในหัวคุณมันจับโครงข่ายว่าฉันต้องการเรื่องลบๆแบบนี้ เพราะคุณไปสนใจอะไรที่คุณสนใจ มันจะโปรแกรมเข้าสู่สมองคุณทันที มันจะโปรแกรมสู่จิตใต้สำนึกทันที ถ้าเราไม่ต้องการให้เรื่องลบๆเกิดกับชีวิตเราต้องโปรแกรมด้านดีเท่านั้นค่ะ เมื่อเราไม่ลดน้ำด้านลบด้านดีจะเจริญเติบโตเจริญเติบโตค่ะ โครงข่ายร่างแหคุณจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ ครูสิตาเป็นคนสอนเข้าใจง่ายที่สุดในโลก ครูไม่รู้คนอื่นจะยกทฤษฎีอย่างไร แต่ดิฉันเปลี่ยนแปลงด้วยทฤษฎีง่ายๆแบบนี้ ดิฉันประสบความสำเร็จเร็วที่สุดในโลกค่ะ ตั้งแต่อ่านหนังสือมาก็ยังไม่เคยเจอใครสามเดือนร้อยล้าน เอ้ยเจ็ดเดือนร้อยล้านนะคะ จากการที่ติดลบสิบล้าน จากการที่จน จากการที่การศึกษาต่ำ จากการที่ครอบครัวล้มเหลว จากการที่ไม่มีแต้มต่อทางสังคมเลย ดิฉันไม่เคยไลฟ์สดกับผู้มีชื่อเสียงคนใด เกิดด้วยตัวเองล้านเปอร์เซ็นต์ นี่คือจิตของการให้เวลาคุณแชร์คลิปครูคุณอธิษฐานจิตสิ คุณแชร์ไปเข้ากลุ่มระดับแสนคนขอให้แสนคนตื่นรู้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมขึ้น และผลบุญนี้ส่งผลสะท้อนให้กับครอบครัวข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูอย่างหาที่เปรียบไม่ได้แชร์ คุณเชื่อเถอะค่ะว่าสิ่งที่ครูแบ่งปันครูสาบานเลยค่ะ ถ้าครูมีจิตที่ไม่ดีขอให้ครูชิบหายหายนะไปเลยค่ะ ใครก็ไม่รู้สาบานให้คุณ อยากให้รอดเหมือนกัน ช่วงที่ครูเต้นครูอะไรค่ะ ครูกำลังนะผลัดคนที่ไม่ใช่ออกค่ะถ้าเขารับคลื่นร่าเริงเบิกบานไม่ได้ เขาก็ไม่คู่ควรที่จะเรียนคัมภีร์นะเทวดาสร้าง เขาควรจะต้องเผชิญยถากรรมของเขา แค่ความสุขเบิกบานเขายังคลิกคลิปเข้ามาดูไม่ได้นั่นชีวิตเขา คุณไม่มีสิทธิ์ลากใครมาประสบความสำเร็จนะคะ คุณต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ทันไหมลูก จิตของการให้ยิ่งใหญ่เสมอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเมื่อหนูยิ่งให้ มันยิ่งสะท้อนกลับมาคือหนูได้เพราะในหัวของหนูจะมีโครงข่ายที่เมื่อไหร่ที่เราให้มันจะมีการแตกตัวแบ่งเซลล์เยอะมากกว่าปกติเพราะเวลาเราให้จิตใจเรามันมีความสุขคุณลองคิดภาพนะวันนี้คุณมีเงินสิบล้านคุณรู้สึกอย่างไรพิมพ์บอกครู นึกภาพว่าตอนนี้เรามีเงินในบัญชีสิบล้านเรียบร้อยแล้วพิมพ์บอกครูซิเรารู้สึกอย่างไร ดีใจค่ะตื่นเต้นค่ะมีความสุขมากเลยค่ะ ยิ้มแก้ม ไม่หุบเลยค่ะครูคะ เบิกบานอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ค่ะครูมีอะไรอีก ถ้าเรามีสิบล้านตอนนี้เราจะรู้สึกอย่างไรคะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงลุกขึ้นมากระโดดเลยค่ะครูขาชัยโยโห่ร้องอะไรอีกคะ เห็นไหมคุณรู้สึกดี กับกันนะคะวันนี้คุณมีสิบล้านแล้ว คนที่คุณบอกให้เขาดูคลิปครู สมมติวันนั้นเขาลำบากอยู่คุณบอกให้เขาดูคลิปครูมหกรรมยี่สิบเอ็ดวันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งซึ่งครูสอนฟรีครูสอนฟรีเป็นพันๆคลิปหน้าเพจคุณให้เขาดูเป็นโปรแกรมมหกรรมยี่สิบเอ็ดวัน โปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเลเวลหนึ่งเลเวลสองมหกาพย์ God Power เดชคัมภีร์แก้กรรมเดชคัมภีร์เทวดาสร้างเก้าสิบวันโขกจิตปรับใจยี่สิบเอ็ดวันปาฏิหาริย์เห็นไหมยี่สิบเอ็ดวันสั่งความมั่งคั่งอันนี้คือยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยคุณให้เขาดูค่ะพอเขาดูเขาเปลี่ยนชีวิตปรากฏว่าเขามีสิบล้านเหมือนคุณอ่ะ คุณจะรู้สึกอย่างไรคะจากวันนั้นเขาจะตายแหล่ไม่ตายแหล่คุณแค่ส่งคลิปให้เขาไปแล้ววันนี้เขามีสิบล้านเหมือนกับคุณ คุณลองจินตนาการภาพคุณจะรู้สึกอย่างไร คุณได้แล้วและคนที่คุณแค่ให้เขาดูคลิปเปลี่ยนชีวิตอ่ะ เขามีเหมือนคุณนะ คุณรู้สึกอย่างไรคะ พิมพ์ความรู้สึกมาลูก มีความสุขมากค่ะครูดีใจอิ่มเอมเบิกบานค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยค่ะ มีอะไรอีกคะ ทำไมครูจึงให้แบบไม่หวงเลยก็ครูมีความสุขอะเวลาเราเห็นคนที่แบบ ครูขาเนี่ยอย่างโค้ชวิวอย่างเงี้ยเสกยอดสองวันล้านค่ะครูขาโอ้โหสุดยอดเลยครูยาพาปิดหนี้ไปแปดล้านหรือเจ็ดล้านครูวิปิดบัตรเครดิตไปเจ็ดเจ็ดล้านบาทครูปาสร้างบ้านให้ครอบเอ้ยทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นปลดหนี้ให้ครอบครัวเป็นล้าน เฮ้ยมันมีความสุขอ่ะเฮ้ยพี่ตุ้มสร้างแบรนด์ไปสองร้อยล้านลูกศิษย์เรียนคอร์สฟรีแม่งสร้างยอดธุรกิจห้าสิบล้าน ครูครับมาเรียนแคมป์ครูครั้งเดียวได้กำไรห้าสิบล้าน อ้าว คุณลองจินตนาการซิว่าตอนที่คุณได้สิบล้านกับคนที่คุณแนะนำเขา ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเขาได้สิบล้านคุณมีความสุขตอนไหนมากกว่ากัน คุณมีความสุขตอนไหนมากกว่ากันลูก หนูพิมพ์บอกครู ให้ก็ให้ด้วยหัวใจ ช่วยก็ช่วยด้วยหัวใจ เราไม่ช่วยด้วยการที่มารับฟังเขาเรื่องราวลบๆค่ะแต่เราช่วยเพื่อหาทางออกให้เขาว่าเอ้ยเอาจริงเรื่องราวลบๆทุกคนก็เจอแต่วันนี้เธออยากเปลี่ยนชีวิตไหมฉันมีคลิปของครูสิตาผู้หญิงคนนี้ติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทสามเดือนปลดหนี้สิบล้านได้เลยนะเธอลองทำตามดูและตั้งใจฟังนะ ดูครูที่หน้าเพจด้วยครูอาจครูเขาอาจจะเป็นครูแปลกสอนแหกค่ายนิดนึงนะเออเธอลองตั้งใจดู เห็นไหมว่าหนูภูมิใจตอนที่เขามีประสบความสำเร็จเขาจะกลับมา ขอบคุณหนูไม่รู้เท่าไหร่ ต่อให้วันนี้เขาไม่ได้มาเป็นเพื่อนเราอีกแล้วแต่ความรู้สึกที่เราให้เขาไปแล้วมันยังคงอยู่ไงมันยังคลุกรุ่นอยู่ในหัวใจ นั่นแหละคือการให้จริงๆครูขออนุญาตลูกศิษย์คอร์สลูกแท้แม่สิตามาสอนเรื่องการให้นะลูก เพราะจิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอ เมื่อเราให้ก่อนจักรวาลถึงจะให้เรากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแปลกประหลาดตรงนี้ค่ะธรรมดาของมนุษย์ไปทำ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 แล้วหวังว่าจะได้ไม่ได้ เราเคยเหนื่อยกันมาทั้งชีวิตจริงไหมเราเรียนเรียนเรียนเพื่อหวังเงินเดือน แล้วเราก็ไม่รวยแล้วเราก็มีหนี้มีสินเพราะเราไม่ได้เรียนเพื่อตื่นรู้เพื่อเอามาประกอบสมาอาชีพที่แบบเฮ้ยกูเจ๋งกูเก่งด้านนี้กูจะช่วยคนกูจะช่วยโลกยังไงเราไม่มีแต่เรามีแค่ว่ากูจะทำกูจะไปเรียนเพื่อให้กูจบจบแล้วก็ไปหางานทำที่มีรายได้เยอะๆคุณไปเพราะความโลภเพราะผลประโยชน์อย่างเดียว จริงไหม จริงป่ะ ถ้าวันนี้คุณให้แบบบริสุทธิ์ใจจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่คุณจะได้จิตของผู้รับที่ยอดเยี่ยมบางครั้งคุณส่งคลิปให้ไปคนนี้อาจจะไม่ได้ร่วมงานกับอะไรกับคุณเลยแต่ จักรวาลกฎแรงดูดจะส่งสิ่งที่คู่ควรมาให้คุณเองค่ะลูกศิษย์ครูหลายคนติดหลุมตรงนี้บ้างค่ะแชร์คลิปยี่สิบเอ็ดวันไปหวังว่าคนนี้เขาจะมาขอบคุณหรือเขาจะมามาทำงานกับเราอันนี้คือจิตของผู้เอาไม่ได้จิตของผู้ให้ ให้ก็ให้ค่ะเดี๋ยวจักรวาลจะส่งมาให้คุณเองเป็นใครก็ตามทักคุณสนใจอยากร่วมงานด้วยหรือมาสนับสนุนซื้อที่ซื้อทางอุดหนุนธุรกิจคุณเองอัตโนมัติ แต่ต้องถามตัวเองว่าคุณให้มากพอหรือยัง ให้จริงๆหรือเปล่าให้เพื่ออยากได้ผลประโยชน์อันนี้เรียกว่าไม่ได้ให้ แต่ถ้าให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจคุณโกหกตัวเองไม่ได้ค่ะคุณโกหกจักรวาลไม่ได้ค่ะ นี่คือการให้ที่เปลี่ยนชีวิตภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนแชร์คลิปครูคุณอธิษฐานจิตทุกการแชร์หรือเปล่าหรือคุณสักแต่ว่าแชร์แชร์แบบอัตโนมัติแชร์ด้วยความคุ้นชินไม่มีพลังงานค่ะแชร์ไปต้องอธิษฐานจิตขอให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปครูสิตาเกิดการตื่นรู้ด้วยเถิดเราแชร์เข้ากลุ่มระดับแสนคนขอให้หนึ่งแสนคนตื่นรู้นะหนึ่งแสนดวงจิตนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูในหน้าที่การงานคุณแชร์อีกกลุ่มหนึ่งสมมติกลุ่มนี้มีหมื่นคนขอให้คนหมื่นคนตื่นรู้ประสบความสำเร็จทางโลกและไปสำเร็จทางธรรมด้วยกันขอให้โลกนี้มีความสุข แชร์ นี่คือการให้ที่ยิ่งใหญ่โดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะและเมื่อคุณให้ได้มากพอค่ะจักรวาลจะส่งของขวัญมาให้กับคุณเองโดยคุณจะต้องเป็นผู้รับ นะคะคุณต้องเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมด้วยบางทีจักรวาลส่งมาให้คุณสมมตินะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้คุณไม่เป็นผู้รับแล้วคุณเป็นผู้ให้ อย่างเดียวคุณจะ มีความสุขแต่คุณไม่มีผลลัพธ์ จักรวาลจะส่งมาในรูปแบบของคนที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนเรา ให้ได้ต้องรับเป็นด้วยจิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอจิตของผู้รับยอดยอดเยี่ยมเสมอ หนทางที่จักรวาลส่งให้ โอเคไหมคะลูก ค่ะ ขอบคุณค่ะที่หันรุ่งเรืองเฟื่องฟูของ อันยอดเยี่ยมมาให้กับพวกเราทุกคนนะคะ เยี่ยมของครู ใหม่นะคะไปดูมหกรรม ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งฟรีครูสิตาสอนควบคู่กับคลิปนิวรอนนะคะเป็นกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกนะคะที่ใครได้ดูก็เปลี่ยนแปลงชีวิตโอเคนะคะเอาประมาณ ก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เราทำเราเปลี่ยนผลลัพธ์ทันทีเดี๋ยวมาช่วงคำถามครูไม่ได้เอาหูฟังมา ถามนะเกี่ยวกับบทเรียนวันนี้ไปที่ Facebook พัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลเดี๋ยวครูตอบ คำถาม ทักไปก่อนนะคะอยาก ทัก ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดอยู่ไหม สักครู่นะลูก เรื่อง